เต่าครับพี่น้องน้ำหลากคือเก่า มาลุยเบ็ดโฟมกันครับยี่สิบกว่าหลังพี่น้อง มาจะหมานมาครับพี่น้อง หลังแรกเงียบครับเก็บเบ็ดก่อนครับ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องเก็บก่อน เอาเลยครับพี่น้องเอาแล้วครับ หลังนี้ไม่ดึงครับพี่น้อง โอ้โหโอ้อันนี้เบ็ดโฟมนะครับพี่น้องอู้ อู้อู้ โอ้ ใส่แล้วพี่น้องใส่แล้ว โอ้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  โอ้ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยครับเอ้ยบักเอฟ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวนะ ผมขอปลดครับ โฟมพี่น้อง เดี๋ยวครับโอ้ เกี่ยวครับเกี่ยวแน่แท้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวได้เบิ่งกัน เดี๋ยวค่ะครับพี่น้องค่ะทำงานแล้ว ทำงานแล้วพี่น้อง มันอยู่นี่เองมันหลีอยู่นี่เอง เอ้ยบักงามเลยตัวนี้ นี่พี่น้อง
มันสวยเลย
ใส่สวยๆเลยครับเหยื่อทาก
มันสวยเลย
นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะกระสอบมา กระสอบมาอยู่ป่าด้วยครับนี่ นี่ครับ อ่าเตรียมแรกไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ
เอาแล้วน้ำเริ่ม
มันหมานครับ
น้ำเริ่ม
ทางนี้เงียบครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บกันครับ อยู่ป่าด้วยครับพี่น้องนี่ โอ้ลุยป่า หลังนี้เงียบพี่น้อง เก็บกันครับ
ตรงนี้ก็
หลังนี้เป็นไหนพี่น้อง
เออทำเรียน
ไปเดี๋ยวขากลับมาค่อยเก็บ ยามไปก่อน หนามมันเลิกครับช่วงนี้
ได้
โอ้เงียบพี่น้อง ปานขึ้นบนหมด หลังนี้เงียบครับ ใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง ลงมาน้ำลึกบ่บ่เป็นทาเลย เหลือสองหลังสุดท้าย บ่มีครับพี่น้อง เบื้องหลังสุดท้ายครับ เนี่ยปิดครับปลาขึ้นเทิงหมดพี่น้อง
แล้วไม่มี
รู้แล้วบ่มีครับเดี๋ยวไปร่วมยอดเบ็ดโฟมกันครับ สรุปเบ็ดโฟมพี่น้อง อันนี้เบ็ดโฟมครับน้ำหลาก น้ำท่วมหมดพี่น้อง กินเลือกโพด ใส่งามอยู่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ อ้วนๆเลยเอาตับๆเลยพี่น้อง ฝากติดตามให้เขาครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใน พอกับบ่าวปูอีสานนะครับคือเก่าครับนี่มันหมานครับเบ็ดโฟมก็ถือว่าหมานอยู่ครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวปูสิพาไปใส่เบ็ดใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง